สวัสดีครับ ผมณัฐกิจกิติวัชรธรรมนะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันเล่าเรื่องของการถ่ายรูปนะครับ ด้วยเรื่องของแสงและเงานะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะครับ ก็วันนี้อยากให้ทุกคนลองดูครับ การมีแสงและเงามาช่วยในการถ่ายรูปนะครับทำให้รูปของเรานะครับมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่เราแทบไม่ต้องเสียเงินซื้อเลยครับ อีกอย่างนึงที่อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าทุกคนทำได้ครับ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปนะครับ สมัยที่ผมทำเมื่อก่อนถ่ายรูปเมื่อก่อนครับสองปีที่แล้วไม่ได้เรื่องครับ ไม่ได้เรื่องจริงๆนะครับ ใครหันมาเจอหน้าผมก็แบบโอ้พี่หนึ่งมาอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ยนะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับก็มีคนบอกว่าขอแชร์รูปได้ไหมขอเอารูปไปไปใช้บ้างได้ไหมนะครับ ผมรู้สึกว่าดีใจนะครับที่แบบการที่เราพยายามไปสักอย่างครับเราทุกคนรู้สึกว่ามันสวยงามว่ามันเอาไปใช้ได้ครับ ก็เลยแบบวันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับใน part นี้เรื่องของการถ่ายรูปใช้แสงใช้เงานะครับ เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันครับผม เรามาต่อกันนะครับในเรื่องของภาพไอเดียตัวอย่างนะครับที่ผมใช้แสงหรือว่าเงาช่วยในการถ่ายนะครับ ก็ภาพแรกนะครับก็เป็นวิตามินซี เอช เอ นะครับตัวตัวก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่าตอนที่เราอยู่ในห้องเนี่ยแสงเขาสะท้อนเข้ามาจากหน้าต่างเนี่ยเราน่าจะใช้ประโยชน์ได้นะครับ แต่คราวนี้ การใช้แสงอย่างเดียวเนี่ยมันรู้สึกว่า ยังไม่ยังไม่พอใจครับ เรารู้สึกว่าความที่เป็นวิตามินซี เอช เอ ครับมันต้องเย็น ผมก็เลยเอาน้ำแข็งครับหยิบน้ำแข็งในตู้ครับมาใส่ขวดแก้วครับแล้วก็ใส่วิตามินซี เอช เอ เข้าไปนะครับ ตรงนี้อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้คือตัวน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งจะเป็นตัวนึงที่เป็นคล้ายๆผลึกเวลาที่มันโดนแสงเนี่ยมันช่วยกระจายแสงได้ครับทำให้ภาพนี้ครับความชัดเจนของตัววิตามินซี เอช เอ กับน้ำแข็งมันสะท้อนขึ้นมาอีก มันยิ่ง bright ขึ้นมาอีกครับก็เป็นภาพหนึ่งที่ถ่ายที่บ้านนะครับไม่ได้ไปสตูดิโอที่ไหนครับทำที่บ้านที่แบบตรงหัวนอนเลยครับทำแบบพื้นที่ที่เราเรา เราใช้ง่ายๆในบ้านของเรานะครับ แล้วก็ ไปภาพภาพที่สองนะครับที่เราจะใช้กันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมนึงครับที่โต๊ะทำงานครับโต๊ะทำงานเราก็กวาดทุกอย่างออกไปหมดครับ วันนั้นคิดอยู่ว่าอยากถ่ายรูปรูปนึงนะที่กลางคืนถ่ายใช้เงาเงาในบ้านนี่แหละใช้ได้นะครับ ผมก็นั่งนึกนะครับ แล้วก็กวาดทุกอย่างบนโต๊ะออกครับ เอาฝาแก้วโปรตีนเชคทั้งหมดที่เรามีครับมาวาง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 ครับ แล้วก็ เอาแก้ววางครับให้เงามาสะท้อนแสงออกมานะครับ ก็เป็นภาพนี้นะครับ ไอเดียเนี่ยต้องมาจาก เอ็ม แอนด์ เอ็ม ของลูกครับ ซึ่ง ซึ่งเรารู้สึกว่าเออแก้วเรามีฝาแก้วหลายสีนะครับ ถ่ายให้เงามาเล่นสีกันสวยดีครับ แล้วก็เป็นไอเดียของรูปที่สองนะครับ อันนี้ก็ใช้เงานะครับ รูปที่สามครับ ต้องบอกว่ารูปนี้นะครับ เป็นความบังเอิญครับ วันนั้นฝนตกน้ำท่วมออกจากบ้านไม่ได้ครับ คือน้ำมันท่วมเยอะมากครับ เราก็คิดว่า วันนี้ฉันจะต้องทำคอนเทนต์อันหนึ่งไปบอกทุกคนว่า ว่าฉันกำลังใช้สินค้าอยู่นะครับ น้ำท่วมมาเพราะแสงก็กำลังดีมากครับ มองไปมองมาเออหยิบไม้อันหนึ่งไปวางครับ เอาน้ำมันปลาไปวาง แล้วสะท้อนแสงออกมาครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งครับที่ใช้แสงสะท้อนช่วยนะครับ ให้เราได้มุมภาพออกมานะครับ ก็รูปที่สามนะครับ ต่อไปก็เป็น รูปที่สี่นะครับโอ้อันนี้นะครับเป็นรูปหนึ่งที่ชอบมากครับเพราะว่าเราจะมีแก้วแก้วหนึ่งครับเขียนว่า happiness นะครับแต่เราอยากโชว์คำว่า happiness เนี่ยคราวนี้ถ้าถ่ายธรรมดาเราเรารู้สึกว่ามันก็สวยแหละ แต่พอเห็นแสงมองก็เป็นแสงแบบอุ้ย ถ้าเราให้คนเห็นเรื่องของคำว่า happiness นะครับในอีกมุมหนึ่งครับใช้แสงช่วยนะครับแล้วก็สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขครับคือสุขภาพดีครับผมก็เลยเอาตัว Double X นะครับมาเรียงอยู่ข้างในครับให้รู้ว่าเนี่ยความสุขของเรานะครับคือการได้ดูแลสุขภาพของเราเองนะครับอันนี้ก็เป็นรูปที่สี่นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นตัวรูปที่ห้านะครับอันนี้ อันนี้ก็บังเอิญวันนั้นไปลานจอดรถของห้างห้างหนึ่งนะครับแล้วแบบแสงมันสาดเข้ามาพอดีนะครับพอถ่ายรูปเยอะนะครับเราจะเป็นคนที่ชอบแสงมากครับพอแสงสาดปุ๊บโอ้โหหยิบขาตั้งกล้องเลยครับขึ้นมาครับ ขาตั้งกล้องนี่เป็นผู้ช่วยมือหนึ่งเลยนะครับอยากได้มุมไหนครับเขาไม่เคยขัดใจเราครับเขาถ่ายตามเราได้ตลอดนะครับก็ตั้งขาตั้งกล้องเสร็จครับเอาแสงมุมที่เราสาดนะครับเรามันสาดนะครับแล้วก็ให้ตัวราวบันไดที่เป็นแสงเนี่ยพาดมาเห็นตัว product นะครับแต่เป็นเป็น N by Nutrilite นะครับแล้วก็มีเราอยู่ข้างหลังอีกทีนึงครับให้แสงนะครับส่องเห็น product ด้วยเห็นเราด้วยนะครับว่าเรากำลัง enjoy ครับถึงหน้าจะอึมครึมครับแต่เรา enjoy อยู่นะครับ โอเคก็อันนี้เป็นไอเดียตัวอย่างนะครับห้าภาพที่อยากแชร์ทุกคนดูครับผม โอเคครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตนะครับการถ่ายผลิตภัณฑ์นะครับสินค้าคู่กับแสงและเงานะครับก็วันนี้เตรียมกันมาหลายอย่างนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างนะครับก็ตรงนี้นะครับแสงที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นแสงที่เป็นเส้นเลยนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับตรงนี้ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าบ้านไหนก็มีครับไม่ต้องบ้านใหญ่มากครับเราใช้แค่ช่องแสงเล็กๆก็ช่วยทำให้เราหาจุดเด่นของการถ่ายรูปได้นะครับอ่า ตัวแรกเลยนะครับผมก็คิดว่าอย่างแรกนะครับ Glitter นะครับก็เป็นขนาดที่หืมจะบอกว่ากำลังดีกับแสงเส้นนี้พอดีเลยนะครับก็ต้องขอหน่อยละ นะครับ ก็วันนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับ เรามาใช้ความที่เป็นช่องแสงนะครับพาดผ่านนะครับ ตัวชื่อ Glitter นะครับซึ่งทำให้ชื่อของ Glitter เนี่ยดูเป็นตัวเด่นขึ้นมาเลยนะครับอ่า โอเคครับ หนึ่งสองสามชุบ ตัวแรกนะครับ Glitter ก็เรียบร้อยแล้วนะครับการพาดแสงผ่านนะครับ ตัวนี้จะช่วยเน้น สิ่งที่เราจะเน้นครับเช่นตัวหนังสือหรือว่าโลโก้ต่างๆนะครับ ตัวที่สองนะครับ อึ๊บ อ่าวันนี้เราจะทำให้แสงครับเป็นสปอตไลท์ส่องมาหาน้อง จี เอ็น เอช นะครับ อ่าอันนี้แสงอยู่ข้างหลังตัว จี เอ็น เอช นะครับแล้วก็ถ่ายไปข้างหน้านะครับ สาม สองฮึบอ่าอันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าตัว จี เอ็น เอช เนี่ยก็เป็นเหมือนดาราเดินมาท่ามกลางแสงสาดส่องนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่ ชอบมากนะครับว่า บางครั้งแสงตรงๆก็ดีแล้วนะครับ ถ้าบ้านคิดว่าทุกบ้านน่าจะมีแก้วน้ำขวดน้ำนะครับนี่ อันนี้เราทำเป็นมิติพิเศษครับ ทำเป็นเหมือนกับตัว reflect reflect ที่เป็นน้ำครับมันจะสะท้อนแบบเป็นแนวแบบวิบวับวิบวับนะครับ นะครับ ก็ใช้ตัวช่วยครับ เป็นพวกขวดน้ำครับที่คิดว่าทุกบ้านเรามีอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเป็นแก้วเลยนะครับ ยิ่งสวยครับ พอพูดถึงการสะท้อนครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือว่า ในผลิตภัณฑ์ของเราหลายอย่างนะครับอ่าอย่างผมเนี่ยสำหรับของอาหารเสริมที่ใช้ประจำนะครับหรือว่าเพอร์ซูเนี่ยมันจะเป็นตัวที่สะท้อนแสงได้ไหมฮะ ผมใช้ตัวนี้กัน ตัวไหนก็ตามที่พอสะท้อนแสงได้ครับ เขาจะมีความพิเศษคือเขาจะมีการสะท้อนให้เราเห็นเพิ่มขึ้นครับอย่างตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามีแสงสะท้อนสวยๆเขียวๆเป็นมรกตนะครับลงไปนะครับ แล้วตัวเองก็จะสะท้อนความเงาขึ้นมาได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถทำภาพที่เป็นสองมิติได้ครับสองมิติคืออะไรครับ เป็นแสงข้างหนึ่ง เป็นเงาข้างหนึ่งนะครับอ่ะ วันนี้นะครับ ผมก็จะเอาเต้าเจ้าแก้วนิวทริไลท์ของผมเนี่ย ถ่ายเข้าไปตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเออข้างหนึ่งของเขานะ แสงส่องเข้ามานะครับ แล้วข้างหนึ่งเนี่ยก็เป็นเงานะครับ เป็นภาพสองมิติครับ มีจุดเด่นเข้ามาครับ แล้วก็มีจุดลึกลับให้เราแบบได้เห็นเข้าไปนะครับ อันนี้ ขอทำเป็นเรื่องของ light up นะครับ เน้น light up เข้าไป อันนี้เป็นแบบ pan ทุกอย่างก็จะเรียงกันครับ ฮึบนะครับ ส่วนแสงข้างบนก็เป็นตัวช่วยประดับนะครับ หรือจะทำเป็น light up อย่างนี้ก็ได้ครับ ที่ เขาจะเรียงไปด้วยกัน นี่นะครับ ครับก็วันนี้ก็เรียบร้อยนะครับกับการสาธิตการถ่ายรูปสินค้านะครับกับแสงและเงานะครับ วันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนลองทำดูครับ เราจะรู้สึกว่าเราสนุกนะกับกับการถ่ายรูปนะครับ เมื่อก่อนผมเป็นคนที่ไม่ชอบแสงเลยครับ เจอแสงเนี่ยหนีตลอดครับ แต่พอเราเห็นการถ่ายรูปใช้แสงได้นะครับ ใช้ประโยชน์นะครับ รู้สึกว่าชอบมาก อยากให้ทุกคนลองทำดูครับ คิดว่าวันนี้น่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เป็นเรื่องที่สนุกสนานมากครับ ลองฝึกดูครับกับสินค้าต่างๆนะครับ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเวลาโดนแสงสวยงามมากเลยนะครับ อยากให้ทุกคนลองกันดูครับผม หลังจากนั้นนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้นะครับ คือการแต่งสีภาพครับ การแต่งสีภาพเนี่ยมันจะช่วยทำให้เพิ่มจุดเด่นได้นะครับ ซึ่งโปรแกรมที่ผมใช้ประจำเนี่ยก็คือโปรแกรม Lightroom นะครับ เป็นโปรแกรมหนึ่งที่ค่อนข้างสะดวกครับ จริงๆใช้ไม่ยากนะครับ หลายคนคิดว่า Lightroom มันยากจังเลย จริงๆจุดจุดง่ายของ Lightroom คือเมื่อเราโหลด preset มาเสร็จปุ๊บครับ มันจะง่ายทันทีครับ แล้วก็จะใช้ preset ทั้งหมดนะครับ ด้วยการเราอยากได้สีโทนไหนนะครับ เราก็ search เข้าไปใน Google ครับ พิมพ์ตึ๊ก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  Lightroom preset โทนร้านกาแฟ โทนสีส้ม โทน dark นะครับ พอเรา search Google ขึ้นมาเสร็จครับ มันจะมีการสอนการตั้งค่าครับ เราก็ตั้งค่าเป็น preset ของเรานะครับ เท่านี้เราก็ได้โทนต่างๆนะครับ โดยที่เราก็สามารถเอาเงินในกระเป๋านะครับ ไปลงทุนในการใช้สินค้าได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะลองใช้ Lightroom นะครับในการปรับภาพตัวอย่างที่เราถ่ายกันมาเมื่อกี้ให้ดูนะครับ ก็เข้าไปใน Lightroom นะครับ แล้วก็ กดบวกนะครับ บวกภาพข้างล่างนะครับ บวกภาพที่เราจะใช้ครับ From Camera Roll นะครับ ภาพที่ชอบนะครับ เอา Glitter ก่อนนะครับนะฮะก็โผล่ขึ้นมานะครับ Glitter ของเราวันนี้นะครับ อันนี้แสงมันก็ชัดอยู่ครับ คราวนี้ preset นะครับผมก็จะมี preset ที่ใช้อยู่ประมาณ สิบสอง อันได้นะครับ อันที่จะช่วยให้แสงเพิ่มขึ้นนะครับ ในของผมก็จะเป็นเรื่องของปรับเนี่ยครับ เป็นโปรแกรมโทน dark แต่ว่าแสงจะชัดขึ้นเห็นไหมฮะ ถ้าเราดูนะครับตอนไม่แต่งนะครับ จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ความคมชัดก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่พอแต่งครับคำว่า glitter เนี่ยชัดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็แสงก็จะแบบเข้มขึ้นมาได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือแบบช่วยเราได้นะครับ ก็การใช้ Lightroom ครับ แนะนำว่าให้ set preset ไว้หลายแบบครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างหรือว่ามุมการถ่ายภาพแต่ละมุมครับ อาจจะได้โทนสีที่แตกแตกต่างกันนะครับ ซึ่งโทนสีนี้เดี๋ยวเราไปปรับกันใน ไอ จี ได้อีกทีหนึ่งครับ อันนี้ผมก็ทำตัวอย่างนะครับของ glitter ให้ดูนะครับ เป็นภาพที่หนึ่งนะครับ เราก็ export ออกมานะครับ ภาพนี้กันครับ ตัว จี เอ็น เอช ที่เรามีการทำให้เขามีแวบๆแวบๆจากการสะท้อนของขวดน้ำนะครับอ่าเห็นไหมฮะ พอปรับแสงเห็นไหมครับ ตัวตัวแวบๆแวบๆที่มันผ่านหน้า glitter เนี่ยมันชัดขึ้นนะครับ มันจะแบบ เห็นเป็นตัวสะท้อนที่เด่นขึ้น ก็หลังจากที่เราได้ภาพนะครับที่แต่งจาก Lightroom เสร็จครับ เซฟมาเรียบร้อยนะครับ เราก็มาลงโซเชียลกันนะครับอ่าแล้วก็ของผมก็จะเป็น ไอ จี นะครับ แล้วก็เลือกรูปไปครับ อ่า ซึ่งแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะมีตัวฟิลเตอร์นะครับที่ ที่แตกต่างกันให้ใช้นะครับ ซึ่งของผมก็จะใช้สีที่ใช้ประจำนะครับอ่าเพื่อแต่งแสงอีกนิดหน่อยนะครับ ให้เข้ากับโทนที่เราทำอยู่แล้วนะครับอ่าก็เป็น จี เอ็น เอช นะครับ วันนี้เราก็มาพูดกันเรื่องของ จี เอ็น เอช อ่าเท่านี้นะครับ เราก็ได้โพสต์หนึ่งโพสต์นะครับที่จะเปิดหน้าร้านเราผ่านโซเชียลเรียบร้อยนะครับ แชร์ไปเลย ก็วันนี้นะครับ อยากจะบอกทุกคนว่าการเป็นครีเอเตอร์นะครับ เป็นเรื่องหนึ่งที่แนะนำให้ทุกคนนะครับทำได้ตั้งแต่วันนี้ครับ เพราะว่ามันก็คือการที่เราจะเป็นวงกลมวงแรกนะครับทำให้downline เห็นนะครับทำให้องค์กรเราเห็นนะครับ สมัยก่อนครับ มันจะมีคำพูดคำหนึ่งที่บอกว่าหน้าร้านอยู่ที่ปากครับ ปากเปิดหน้าร้านก็เปิดนะครับ แต่วันนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญกว่าคือวันนี้ครับโซเชียลโพสต์ครับหน้าร้านก็เปิดนะครับ หน้าร้านที่เปิดทุกวันนะครับ คนที่ผ่านไปผ่านมา เขาอาจจะยังไม่ซื้อคุณวันนี้ครับ แต่หน้าร้านที่เปิดเปิดปิดปิดครับเขาจะไม่รู้เลยว่าเราขายของจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ที่เขาอยากได้ครับเขาจะกลับมาที่ร้านที่เขารู้ว่าเปิดอยู่ตรงไหนนะครับ วันนี้หน้าร้านของคุณสำคัญครับ วันนี้นะครับงานประจำนะครับ เรายังต้องทำผลงานโชว์เจ้านายนะครับ แล้วงานสร้างชีวิตครับ เราจะไม่สร้างโปรไฟล์ให้คนมารู้จักเราหน่อยครับ การที่เราเป็นครีเอเตอร์นะครับ เป็นการโชว์ไลฟ์สไตล์ให้คนเห็นนะครับว่า เฮ้ย วันนี้ สี่สิบ แล้วยังไม่ลงเลยนะครับ น้ำหนักลงมาแล้วนะครับ ไม่กลับไปโยโย่เลยนะครับ ก็เราสามารถที่โชว์ให้ทุกคนเห็นได้ครับว่าวันนี้ครับสุขภาพของเราดีได้ด้วยแอมเวย์ครับผม